ที่มาเจอ ท่านนายกครับเข้ามากับผมหัวเป็นพี่น้อง <laughs> นะส่งส่งแรงบ้านเราผมไปเรื่องลูกหลานเปิ้นเองก็เลยได้อาศัยใบบุญเปิ้นบารมีท่านนายกมาเปิดมือกับพี่น้องของที่เฮาที่นี่ครับ เหตุผลของการเปิดศูนย์คุ้มครองสิทธิเปิดศูนย์ของอัยการเนี่ย มันมีเหตุผลเดียวครับเหตุผลคือหมู่เฮาชาวบ้านคือประชาชนในพื้นที่เข้าถึงแหล่งกฎหมาย บ่ต้องไปเสียตังค์ครับบ่ต้องไปหาทนายเข้าไปหาเปิ่นทนายเปิ่นเป็นอาชีพอิสระเปิ่นมีการบริการ ถ้าเข้ามาหาอัยการมาหานิติกร เขามีเรื่องอย่างหนึ่งปรึกษาข้อกฎหมายได้ นะครับ เหมือนนิติกร น้องโบนาพูดไปตะกี้อำนาจหน้าที่ของอัยการคนทั่วไปจะเข้าใจครับว่าว่าว่าอัยการเนี่ยมีหน้าที่ครับอัยการจะมีหน้าที่ฟ้อง ฟ้องอย่างเดียวครับ ฟ้องที่ศาลคือศาลตัดสิน แต่ปัญหาคือ ที่ดินที่ผิดหัวกันมีปัญหาอย่างกันเนี่ยนะครับ มหาอัยการช่วยไกล่เกลี่ยได้ข้อกฎหมายจะบอกว่าเขาต้องเนี่ยจะได้ถอยกันกี่ก้าว คดีจัดการมรดกคนหัวหูครับก็ไปหาทนายจ้างเปิดเสียเงินเสียทองสี่พันห้าพัน โอนรถก็ได้ เมียตายลูกตายแม่ตายแม่อุ้ยตายที่ดินก็กาอยู่เนี่ยจะได้ ไปหาทนายก็ต้องเสียตังค์ครับแต่มหาอัยการบ่เสียสตางค์ครับ อัยการจะเป็นคนยื่นคำร้องต่อศาลจัดการมรดกหนึ่ง ฟรีครับ จะมีแค่ค่าธรรมเนียมที่ท่านต้องไปยื่นศาลบางอย่างนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ อัยการเขาเข้ามาในพื้นที่เหมือนผู้ใหญ่ โดนลูกบ้านร้องเรียน นี่แหละผมมูเรื่องจะไปหาตำรวจอย่างเดียวโดนแจ้งหนึ่งห้าเจ็ด
ขออนุญาตยืนขึ้นสักเล็กน้อยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ